ปิ๊ง สวัสดีครับเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชาวิทยาศาสตร์ของครูตุ้ย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ เด็กๆต้องระวังรักษาสุขภาพด้วยนะ ต้องระมัดระวัง นะครับ อย่างที่คุณครูบอก ไปไหนมาไหนตัวเปียกรีบกลับบ้านมาเปลี่ยนเสื้อผ้า ทำร่างกายให้อบอุ่นนะครับ โดยการสวมเสื้อผ้าที่ หนาหน่อยนึงนะครับ จะได้ไม่หนาว เรามาเรียนรู้ เกี่ยวกับเรื่องพืชต่อ นะครับ วันนี้นะครับ ครูจะบอกเรื่อง ปัจจัยที่มีความจำเป็นต่อพืชนะครับ ที่ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ เด็กๆว่าพืชเนี้ยการเจริญเติบโตของพืชจะเหมือนกับ สิ่งมีชีวิตอื่นๆไหม อย่างเช่นคนหรือสัตว์ นะครับ อันนี้เรามาดูกันปัจจัยอันแรกเลยนะครับ ปัจจัยอันแรกเลยที่พืชต้องการนะครับ ดูซิอะไร น้ำนะครับ มีความจำเป็นต่อเมล็ดพืชยังไง ตั้งแต่แรกเลย เออ น้ำทำให้เมล็ดพืชเป็นไง เปลือกหุ้มเมล็ด นิ่มนะครับ ทำให้พืชเจริญเติบโตมาได้ น้ำมีส่วนละลายแร่ธาตุอาหารที่อยู่ในดินนะครับ เพื่อให้ ซึมเข้าสู่ต้นไม้ได้อย่างง่ายดายที่สอง อันที่สองเด็กๆคิดว่าอะไร ที่จำเป็นต่อพืช อะไรเอ่ย อากาศนะครับ แอร์อากาศนะครับ อากาศนะครับ มีความจำเป็นต่อพืชนะครับ ในอากาศมีออกซิเจน และคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เดี๋ยวเราจะเรียนต่อเนาะ ในก๊าซออกซิเจนนะครับ ทำให้พืชเนี่ย มีการหายใจได้นะครับ ส่วนถ้าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ต่อไปอะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 อะไรครับ ดวงอาทิตย์นี่เอง เห็นไหมครับ ดวงอาทิตย์น่า มีส่วนสำคัญทำให้พืชเจริญเติบโตได้ ทำให้พืชมีการสังเคราะห์แสง สร้างคลอโรฟิลล์ คลอโรฟิลล์นี่คืออะไร สารสีเขียวนะครับ ที่อยู่ในพืชใบพืชใบสีเขียวนะครับ ก็คือเพราะดวงอาทิตย์นี้สร้างคลอโรฟิลล์ให้ ครับ ต่อไป ต่อไป อุณหภูมิ นี่ อุณหภูมิ นี่อุณหภูมินะครับ ก็คือความร้อนความหนาวความเย็นต่างๆ ที่อยู่รอบๆตัวเรา ทำให้พืชเจริญเติบโตได้นะครับ อุณหภูมิที่เหมาะสมกับพืช เอ๊ะ กี่องศานะ อ่ะ ดูสิ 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 นี่ อุณหภูมิที่ ทำให้พืชเจริญเติบโตอยู่ได้ก็อยู่ระหว่างที่ ยี่สิบถึงสามสิบ องศานะครับพืชในเขตร้อนอย่างเราเนี่ยจะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ องศาทำให้พืชเจริญเติบโตได้นะครับต่อมามีอะไรอีกนะที่จำเป็นต่อพืชคืออะไรแต่แต่ ดิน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 นะครับพืชนะครับต้องอาศัยดินนะครับเพราะในดินมีแร่ธาตุมีปุ๋ยมีซากพืชซากสัตว์ต่างๆซึ่งเป็นอาหารของพืชนะครับทำให้พืชเจริญเติบโตและที่สำคัญ ยังเป็นสิ่งที่ทำให้พืชดำรงอยู่ได้เพราะต้นพืช อยู่ที่ไหนปักอยู่ที่ดินใช่ไหมครับโดยดินมีส่วนยึดกับรากนะครับทำให้พืชไม่ล้มทำให้พืชเจริญเติบโตอยู่ได้เรามาสรุปกันนะครับ น่าสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับมีอะไรบ้างหนึ่ง อะไรเอ่ยน้ำ สอง อะไรเอ่ย อากาศ สาม สามอะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอก แสงแดดสี่ สี่สี่สี่อุณหภูมิและห้าคือ ดินนะครับเหล่านี้นะครับล้วนเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับพืชนะครับเด็กก็ ฟังคุณครูสรุปมาเรียบร้อยแล้วต่อไปนะครับเดี๋ยวก็จะมีการทำแบบฝึกหัดเหมือนเดิมนะครับเด็กๆต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะครับเชื่อฟังคุณครูนะครับเป็นเด็กที่ดีนะครับไม่ดื้อไม่ซนตอนนี้เด็กๆอยู่บ้าน ก็ หัดหมั่นทบทวนหนังสือนะครับหนังสือเรียนนะครับหรือแบบฝึกหัดที่คุณครูให้เดี๋ยวพอเปิดมาซึ่งคุณครูก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเปิดได้เมื่อไหร่แต่พูดจริงๆแล้วครูอยากเจอเด็กมากกว่าอยากจะสอนกับเด็กๆมากกว่าเนาะอ่างั้นเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะครับแล้วเดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้ นะครับแล้วเราก็จะมาเฉลยกัน นะครับ โอเคครับพบกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย